เจริญธรรมสวัสดีครับ ผมนายเมฆเมืองอาการดีครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรบรรยายในครั้งนี้ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณชั้นล่างของคุณ เป็นการลงงานบูรณาการศีลเต็ม เข้มงานสืบสานวิชา บรรยากาศในการทำงานจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
กิจกรรมบูรณาการลงงานภาคบ่ายนี้ จะเริ่มหลังจากพบกลุ่มย่อยธรรมะ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ คุณป้าคุณยาย ของชาวบวรศีรษะอโศก ได้มาโฮมแฮงร่วมกัน จัดเรียงตกแต่ง แยกมัดหอม บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้ผมจะพาไปรับฟังสภาวะในการทำงานของแต่ละท่านกันครับ
วันนี้แม่มาทำอะไรครับผม
มาแต่งตัวให้หอมนะคะ จากที่จุกเก่าเนี่ยเขา มัดมาจาก แปลงแปลงปลูกนะคะ คือก็มัดมาคร่าวๆ แต่ว่าตอนนี้เรามาแต่งตัวให้มันสวยขึ้น ทำให้มันดูดีขึ้นเนาะ เพื่อที่จะเอาไปแขวนเอาไปเก็บแล้วก็เอาแจกพี่แจกน้องของเราตามพุทธสถานต่างๆด้วยค่ะ
อันนี้เป็นหอมของวัดเราเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหอมจากซัมตะโตงนะคะ สังเกตนะคะว่ายังมีดินสีแดงๆติดอยู่นะคะ ดินที่ซัมตะโตงจะเป็นดินแดงดินภูเขาไฟค่ะ อันนี้คือหอมภูเขาไฟนะคะ มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าได้ทำกับหมู่กลุ่มที่หลากหลายเนาะ แล้วก็ได้ออกจากภพของตัวเองนะคะ คือเราไม่อยู่คนเดียว ไม่ทำงานคนเดียว ปกติอะแม่จะชอบอยู่อะไรแบบเงียบๆคนเดียว แต่พอมาเจอหมู่กลุ่ม มาเจอพี่ๆน้องๆที่ มาทำงานร่วมกันแล้ว สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานหรือว่าปรึกษาสภาวะธรรมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แม่มีความสุขค่ะ แม้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ ในสถานการณ์ของโควิดนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเคลื่อนกายย้ายจุด แล้วก็ลดลดการที่จะ เสี่ยงที่จะติดเชื้ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะได้องค์ความรู้ไม่ คือไม่ต่างจากที่อันนี้มากเท่าไหร่จากปกติเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังสามารถได้ ฟังธรรมะจากพ่อครูจากสำนักสิกขมาศหรือว่า ได้คิดได้เห็นบรรยากาศจากพี่น้องต่างบวรค่ะ ถ้าอยู่บวรเนี้ยค่ะ ก็ปรับตัวน้อยมาก แต่ก็อาจจะปรับจิตนะคะ บางอย่างที่เรา จะต้อง เลื่อนฐานของเราในเรื่องของการที่จะทำยังไงจิตใจที่เรา ชอบชังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของเวทนาที่เราฟังจากพ่อครูจากท่านสมณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะมาปรับจิตในปรับใจในการใช้ครั้งนี้
ตอนนี้แม่กระแสใจกำลังทำอะไรครับผม
โอ้มัดหัวหอมให้เข้ารวมกันนะลูกจาก จากไอ้ที่ ใหญ่ๆที่เรนี้นะนะมันมันมัดที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็มามัดเป็น เป็นเสี้ยวเดียวเป็นอันเดียวอย่างนี้และจากนั้นมาก็มีผู้มามัดรวมกันต่อเป็นอย่างนี้อีกเนี่ย มัดให้มันสวยขึ้นเขาเรียกว่ามาแต่งหอมให้มันสวยขึ้นไงคะ แต่งหัวหอมนะ
สภาวะในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับผม
โอ้มีความสุขดีค่ะและก็เบิกบานแจ่มใสในการทำงานลูกยิ่งมาทำงานรวมกลุ่มมากๆอย่างนี้โอ้โหมันมัน มันมีความสุขยิ่งกว่าวัยรุ่นที่ ที่ มีความสุขกับเสียงเพลงซะอีกนะ แม่ว่า <laughs> อ๋อแม่ก็ใช้วิธีการที่มาทำงาน ให้จิตนิ่งให้มากที่สุดแต่ว่าในขณะที่เราทำงาน แม้จิตเรามันจะนิ่ง นิ่งแต่ว่ามีความรู้สึกคิด วิเคราะห์ วิจัยวิจารณ์อยู่ แต่จิตจิตจิตมันนิ่งจากกิเลส นะแล้วเราก็เบิกบานแจ่มใสในการทำงานกับหมู่กลุ่ม นะขนาดหมู่กลุ่มมีแต่วัย เจ็ดสิบหกสิบนี่มีน้อยมั้งเจ็ดสิบขึ้นหกสิบเออมีทุกวัยเนาะอย่างของแม่นี่ก็เจ็ดสิบหกแล้ว แต่ว่าใจมันก็ยังทำงานเหมือนวัยรุ่นอยู่ มีความสุขกับการทำงานอยู่
ไม่น่าแม่ทำงานดู
เบิกบานแจ่มใสกับการทำงานอยู่นะ แม่ว่าแม่แทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยนะ มันดูเหมือนยิ่งกว่าปกติเพราะปกติมันจะ ลักษณะของที่ ไม่ค่อยจะแจ่มใสเท่าที่ควรนะถ้าปกติแต่พอมีงานอย่างนี้เราจะกระตือรือร้นมากกว่าแล้วก็จะสดชื่นแจ่มใส ในการตั้งใจฟังธรรม ยุคนี้ที่ยังที่มีโควิดมีโควิดอย่างนี้ก็น่าว่าดีมากแล้วก็ พ่อครูมาปรับเวลาอย่างนี้มาปรับเวลาอย่างนี้รู้สึกว่า แม่เสียใจว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆวิเศษจริงๆเลยนะ เพราะแม่เข้าใจเจตนาของพ่อครูว่า พวกเราส่วนใหญ่แต่ละที่อายุมากแล้วเป็นสูงวัยแล้วแต่ละที่ก็มีเด็กหลายวัย พ่อครูมาเปิดทำโอกาสให้โอกาสอย่างนี้นะเหมือนทุกวัยได้มาฟังธรรม ได้ประโยชน์ทุกวัยเลย ใช่ไหม โอ้โหวิเศษจริงๆแม่มาศึกษากับเด็กๆมากกว่านะ เพราะว่าเด็กเขาจะมีอะไรยุคของเขาอะมันยุคของเขาที่เขามีอะไรที่ หลายๆเรื่องที่เขาจะรู้มากกว่าวัยผู้ใหญ่ อย่างวัยของแม่นี่จะรู้น้อยกว่าเขา ก็ ถ้าเราจะเอาความคิดของเรามา ให้เขามันก็ไม่ใช่เราจะต้องน้อมลงไป รับความคิดของเด็กๆมา ปรับปรุงตัวเองมากกว่านะ ไม่ว่าทำงานกับเด็กนี้โอ้มันรู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้ศึกษาจริตของเด็กๆดีมากเลยแล้วมันทำให้แม่แววไวในการที่จะเข้ากับเด็กได้มากขึ้น
ก่อนที่จะมีโควิดเราต้องไปบ้านลาดไปทำให้บ้านลาดเนาะเดี๋ยวนี้เรามาทำที่นี่เราก็ส่งไปเหมือนเดิมค่ะก็จับกลุ่มเหมือนเดิมจับกลุ่มมันอยู่บ้านลาดเด็กกับผู้ใหญ่ก็ ถ้าก็เข้ากันได้เพราะว่าทำไมเด็กกับผู้ใหญ่ถึงเข้ากันได้เราก็ หนึ่งยืดหยุ่นน่ะไม่ใจร้อนอารมณ์เย็นค่ะกับเด็กเด็กเขาวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นนะลูก <laughs> วัยรุ่นก็รู้จักวัยรุ่นแล้วก็อารมณ์เย็น เสียสละให้อภัยมาทันไม่ทันหน่อยก็ให้อภัยค่ะ อารมณ์ไม่ร้อนอ่อนน้อมถ่อมตนกับเด็กแล้วก็ยายก็ได้รู้จักชื่อของเด็กนั่นนะคะเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้เนาะพออยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้จักเขาแต่พอมาจับกลุ่มกันก็มี เด็กเล็กๆน้อยๆน่ะ พวกที่จัดเขาก็ให้จับกลุ่มกันกับผู้เฒ่าบ้างสับกันไปค่ะแล้วก็มีความสุขดีที่ได้สามัคคีกับลูกกับหลาน พูดหยอกย้อกันเล่นน่ะบางครั้งเขาก็ให้ยายไป ไปทำเหมือนเด็กนะคะ <laughs> สนุกสนานกันดีค่ะก็ถ้าไม่มีอย่างนี้ที่พ่อท่านจัดไว้ให้เนี่ยยายหมดยายก็คงจะไม่มี มีวันนี้ค่ะเพราะว่าจะไม่ได้สามัคคีกันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเสียสละการเสียสละถ้ามีหมู่มีกลุ่มอย่างนี้มันก็ไปง่ายทำงานได้เยอะค่ะค่ะตอนตอนเย็นนี้ก็แยกให้คนแก่มาลงงานที่อยู่ในร่มเอาเด็กๆไปกรอกปุ๋ยยายก็อยู่สีส้มก็ได้มากรอกปุ๋ยค่ะก็ไม่ก็อยากอายอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นเป็นยายไปวิ่งกับเด็กเนาะแต่ก็ต้องได้ทำเขาก็ก็หัวเราะกันเข้าหมู่เข้ากลุ่มกันดีค่ะมาไม่ทันเขาก็ไปเรียกลูกหลานก็ไปเรียกก็เลยพัฒนาสามัคคีกันเสียสละหมายความว่า ไอ้ สารานิยธรรมหกนะคะเมตตากันเมตตากันระลึกถึงกัน ก็แบ่งปันลาภกันนะบางครั้งเขาก็ทำให้ยายยายก็ทำให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็สามัคคีกันค่ะคิดว่า คิดว่าถ้ามีอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าจับกลุ่มกันเนี่ยมันจะออกมาจากบ้านจากเรือนคนแก่คนเฒ่าที่เคยนอนก็จะวิ่งมาตามตารางแล้วก็จะได้ทำงานร่วมกัน พาลูกพาหลานทำการเสียสละแล้วก็วางใจทำใจไม่ใจร้อนมีอารมณ์เย็นค่ะอย่าให้อารมณ์ร้อนแล้วก็วาง ที่เคยติดสุขติดทุกข์อยู่บ้านน่ะมาเสียสละตรงนี้ค่ะทำให้จิตใจเนี่ย ดีค่ะบรรณเก้าแล้วก็สารานิยธรรมหกค่ะ โพชฌงค์เจ็ดเอามาปฏิบัติทำตรงนี้ค่ะมันก็จะอบอุ่นค่ะรักกันมีอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างพูดไม่ถูกใจบ้างกายกรรมเนาะวจีกรรมเนี่ยเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันมันจะอบอุ่นค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ยึดไม่ติดแล้วก็ ไม่ตัวกูของกูนะคะ <laughs> ค่ะก็เลยอยู่ง่ายสามัคคีกัน ถ้าเราเข้ากันได้ตัวนี้ไม่ยืดหยุ่นนั่นนะลูก ค่ะมีอะไรก็แบ่งกันกินยายคิดว่าดีมากๆเลย มีหมู่มีกลุ่ม ถ้าเป็น ก็เหมือนว่าเรากองทัพน้อยเนาะถ้าเรารวมกลุ่มกันมันก็จะเข้มแข็ง ถ้าอยู่คนเดียวมันก็แยกกันไปก็เหมือนเนาะ ถึงอยู่ด้วยกันอยู่ แต่มันไม่เหมือนอย่างนี้ค่ะอยากให้จัดบ่อยๆยายว่ามันได้งานเยอะ แล้วก็สามัคคีเล่นด้วยกัน เรียกกันจะนอนอยู่หันบอกมาแต่แม่ <laughs> เรียกกันมาทำงาน เรียกกันมา มีความสุขค่ะ
หอมที่นำมาจัดแต่งมัดรวมกันนี้เป็นหอมไร้สารพิษ ที่บวรศีรษะอโศกปลูกขึ้นล่วงหน้า เพื่อให้ผลผลิตออกตรงกับงานพุทธาภิเษก ครั้งที่ สี่สิบห้า ปีนี้ครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่จัดแบบออนไลน์ ดังนั้นหอมที่จัดตกแต่งเสร็จแล้วจะถูกแพ็คจัดสรรแจกจ่ายให้กับพี่น้องบวรต่างๆของชาวอโศกครับ
ภายในงานพุทธาภิเษกครั้งนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ